อ่า มาในรูปแบบแท่ง pinbar ที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับ แท่งเทียนรูปแบบ pinbar นะครับ จะมีขนาดตัวแท่งเทียนเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และหางเทียนก็คือไส้เทียนนะครับ อ่ะ ไส้เทียนเนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็คือถ้าเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าอาจจะใช้ อาจจะเรียกเป็นแท่ง pinbar ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงการปฏิเสธราคาเหมือนกัน อ่ะ จุดสังเกตนะครับ คือจะมีไส้เทียนนะครับ ยาว มากกว่าเนื้อเทียน นี่ อันนี้คือเราแบ่ง แบ่งเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จากล่างถึงข้างบนเนี่ย เห็นป่ะ แล้วก็ตีครึ่งใช่ไหม เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูนะครับ ปริมาณไส้ของเขาเนี่ย จะยาวกว่าเมื่อเทียบกับตัวเนื้อเทียนเนี่ย ลักษณะของเขาเนี่ยจะเหมือนกับเข็มหมุด เห็นไหม เนี่ย เข็มหมุดก็คือ มีปลายเข็มในช่วงเข็มเนี่ยยาว แล้วก็หัว หัวหมุดเนี่ยจะนิดเดียวนะครับ จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ผมก็เอารูปมาให้ดูเพื่อเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ มีลักษณะเหมือนเข็มหมุดนะครับ ไส้เทียนก็คือวิกใช่ไหม ที่ยาวกว่าตัวเทียนก็คือ body body ก็คือตัวเทียนนะครับ เป็นเนื้อเทียนนั่นเอง บ่งบอกถึง การปฏิเสธราคาที่รุนแรง อ่ะ